โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะ วันนี้กลับมาพบกับผมในการเล่น Minecraft Java ในมือถือในโปรจาลันเชอร์นะครับทุกคน โอเค วันนี้สำหรับภาคแรกนะครับทุกคนสำหรับตอนแรกเนี่ยเราจะมาทำอะไรกันเราก็จะมาเอาชีวิตรอดให้รอดนะ
เราไปหา
แล้วก็จะมาสอนเล่นนิดนึงนะครับทุกคนสำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ใครอยากดูก็สามารถดูจนจบได้นะครับทุกคนโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ เอากดผิด โอเคครับทุกคนเกิดมาผมก็มาอยู่ในที่ใดที่หนึ่งที่ผมก็ไม่รู้จัก
ไม่ต้องสืบครับ
ดังนั้นเราก็จะทำการค่อยๆเดินนะทุกคน
เอาไปแจก
คือเราจะพยายามไม่วิ่งแล้วก็ ไม่วิ่ง พูดง่ายๆว่าพยายามอย่าวิ่งแล้วก็อย่าเดินเยอะ
มีค่าของ
แต่จริงๆมันก็ต้องเดินแหละ อันนี้ก็เป็นแกะนะ แต่ว่าตอนนี้คือผมหาต้นไม้นะทุกคน โอเค เจอต้นไม้แล้วก็เจอกับไบโอมที่ค่อนข้างสูงใหญ่เลย
เอาความ
โอ้โห โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราตัดไม้กันสักนิดหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นอุปกรณ์
มันมี
โอเคปลดล็อก Achievement แล้วครับทุกคน
โอ้โหชิบหายแล้ว
ตอนนี้สูตร Achievement ต่างๆ สูตรคราฟต่างๆ ก็เริ่มถูกปลดล็อกออกมาแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ทำการตัดไม้กันสักหน่อย
จุ๊บ
โอเค พอเราได้ไม้มาสักหน่อยแล้วใช่ไหมครับทุกคน หลังจากนั้นเราจะเปิดหนังสือ เวอร์ชันใหม่ๆจะสามารถเปิดหนังสือได้นะ
ใจ
เปิดหนังสือแล้วก็ทำเป็นโต๊ะคราฟมา ชึบ แล้วก็พอได้โต๊ะคราฟมาแล้วก็วาง <laughs> น่าจะไม่ต้องบอกนะ
ตัวละ
แล้วก็ทำอุปกรณ์กดออกมาก่อน ทำเป็น wooden pickaxe เราจะเอาไม้ไปขุดหิน <laughs> ซึ่งในชีวิตจริงมันทำไม่ได้นะทุกคนเป็นอะไรที่ทำไม่ได้จริงๆ
ไปดิไปดิรออะไรอ่ะ
เป็นไงไม่เชื่อผมก็ลองไปทำดูก็แล้วกันเนาะ โอเค ปลดล็อก Achievement Stone Age แล้วนะครับทุกคนเข้าสู่ยุคหินกันอย่างรวดเร็ว โอเค ต่อไปเราจะทำการอัปเกรดไปอีกหนึ่งขั้นทำจะไม่ต้องทำ stick เพิ่ม ทำเป็น Stone Pickaxe มาก่อนเลยนะครับทุกคน
ไม่ถึงนะครับไม่ถึง
หลังจากนั้นเราก็เหมือนเราจะเจอกับถ่านนะ เดี๋ยวเราขึ้นมาเก็บถ่านนิดนึงแล้วกัน เอาล่วง
นาตยาเคลียร์คลิปอย่างเดียว
คือเราก็ต้องการแสงสว่างเนาะ
นาตยามีหน้าที่เลย
โอเคเจอถ่านตั้งแต่แรกๆก็เป็นอะไรที่ดีครับทุกคน แต่ถ้า
ก็น่าจะมี
ใครไม่เจอถ่านก็สามารถเอาไม้จากต้นไม้ที่ว่าเรายังไม่อะไร
อือ
เรายังไม่ได้แปรรูปอะแปรรูปไม้ เรายังไม่แปรรูปใช่ไหมเราก็สามารถเอาไปเผา เราก็จะได้สิ่งที่ชื่อว่า charcoal นะ อันนี้จะเรียกว่าโค
ไกลไปไม่ถึง
ส่วนอีกอันนึงเขาจะเรียกว่า charcoal เนาะ
โอ้โห โดนดักว่ะ
โอเค เดี๋ยวก็ทำการขุดถ่าน
สวยมาก
รู้สึกว่าในจาว่าถ่านมันเยอะจังเลย หรือเวอร์ชันเก่าๆถ่านมันเยอะกันนะเอา
ไม่เอา ลบได้เลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนคือ
บอกนะ
ตอนนี้ล่าสุดมันก็เป็นเวอร์ชัน 1.18 เนาะแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมี 1.19 ออกมาแล้ว
ขนาดหน้ามันก็
แต่ใน Pojav Launcher เล่นได้แค่ 1.16 อยู่เลย
สวยมาก
แต่ไม่รู้ว่า 1.17 มือถือผมจะเล่นไหวหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึง
สู้ชีวิตของลูกสาว
โอเคแล้วก็จะขุดหินมาสักหน่อยแล้วกันนะทุกคนเอาไปทำเป็นอุปกรณ์เริ่มต้นนะ
เฮ้ย เอ้ย ทำไมทำงั้นน่ะ
ชึบชึบชึบถามว่าเยอะไหมก็พอสมควรเราต้องใช้ทำเตาเผา
ได้หนึ่งผลอีกาการ
ทำดาบทำ pickaxe ทำ
ทำไมปล่อย
shovel
ใส่
ประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจหน่อยแล้วกันว่าเราพอจะสร้างอะไรได้ตรงไหนหรือเราอาจจะเป็นมนุษย์ถ้ำในคืนแรกหรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่รู้นะ
ช่างมัน
ชึบ โอเคอาจจะมี frame rate drop บ้างนะทุกคนเพราะว่าผมเล่นในมือถืออะไรนะคือ
ไม่เล่น
มันไปคงไม่วิ่งแบบคงที่เท่าบน Java บนคอมนะ เพราะเราไม่มีคอมนะถึงนะ
เออ เจอพี่สิน้อง
โอเค เดี๋ยวเราลงมาเอาของ craft เราคืนแล้วกัน คือเพราะว่าตรงนี้มันไม่เหมาะแก่การเอาชีวิตรอดเลย
อุ้ยอุ้ย
เราก็จะทำ ขวานก็พอละขวานกับ shovel โอเคเราจะยังไม่ทำดาบนะ
ไม่เล่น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 ผมมีหน้าที่เคลียร์คลิป
เพราะว่าเราสามารถใช้ขวานแทนดาบได้นะช่วงแรกก็ใช้ขวานไปก่อนแล้วกัน จะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรมากมายอันนี้เราก็จะทุบๆมานะ ก็ได้เป็นเมล็ดหญ้า <laughs> เมล็ดหญ้าที่ไหนเราเมล็ดข้าว
แก
เราได้เป็นเมล็ดข้าวมานะทุกคนเอาไว้สำหรับการ
โอเค
ดำรงชีวิตต่อไปนั่นเองนะเอาไว้แบบปลูกกิน
แกไม่ช่วย
ถ้าเราเจอสิ่งมีชีวิตในช่วงแรกๆเราก็จะสามารถสังหารมันได้เลยนะ เป็นอะไรที่ดูโหดร้ายเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่ามันวิ่งหนีผมมันวิ่งหนีผม เพื่อการอยู่รอดตรงนี้มันเหลือ2ตัว3ตัวแล้วก็
ดีกัน
ถ้ามันเหลือเยอะกว่า3ตัวแล้วก็จัดการไปเลยครับทุกคน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
มีอยู่
เติบอันนี้ก็เป็นแกะนะแกะจะตัวสีขาวเนาะหรือ อาจจะมีหลายสี นี่ ได้ขนแกะมา3เส้น <laughs> เรียกสักคือเลยขนแกะ3เส้น ได้ขนแกะมา3อัน
ไอ้แกไม่หาย
โอเคต่อไปเราจะทำการหาถ้ำนะครับทุกคนหาถ้ำสักนิดหนึ่งแล้วกัน เราอยากจะอาศัยเป็นมนุษย์ถ้ำหรือเปล่า
เออสวย
ไม่รู้แต่แถวนี้มันจะมีถ้ำให้ผมไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อฮะ มีถ้ำไหมหรือไม่มี นี่ไงถ้ำ ใช้ shovel ขุดลงไปแล้วกันชึบ ชึบชึบทำทางขึ้นด้วยขึ้นไม่ได้ โอเค ตรงนี้มีฐานนะทุกคน ชึบ โหมีก้อนเดียว โอเคมันไม่ใช่ถ้ำอ่ะมันเป็นแบบหลอกผมเฉยๆอ่ะ ผมขอทำท็อตหน่อยแล้วกัน อ้าวผิด โอเคได้ท็อตมาแล้วก็ท็อตไปใส่ไว้มือซ้ายนะ เป็นถ้ำจริงไหมเนี่ย โอเคขุดฐานเพิ่มเติมหวังว่าจะไม่มีอะไรน่ากลัวน่ากลัวออกมานะ เพราะว่าใน Java นี้รู้สึกว่าคริปเปอร์ชอบ jump scare โอเคเดี๋ยวเราลงมาดูข้างล่างแล้วกัน ชิปมีอะไรไหม
ผมดันคลิป
ไม่มีนะทุกคนเป็นแบบ
ผมกำลัง
แค่อันนี้เฉยๆนะ
ผมกำลัง
เขาหลอกให้เราลงมาดูเฉยๆ ไม่รู้เราจะลงมาทำไมเนี่ย
หมัดปริศนา
โอเค เฮ้ยตรงนั้นก็มีฐานช่างมัน
พี่เรามาให้แล้วพี่เรามาให้แล้ว
โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปเราต้องหาทำเลในการดำรงชีวิตเฮ้ยเจอ
เรา
sugar cane แสดงว่าตรงนี้ต้องมีแหล่งน้ำ
ผมไม่เอา
โอเคเราดำรงชีวิตอยู่แถวนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน
พี่เจอหน้าไว้
เราจะไม่มีบ้านนะทุกคนนะ เพราะว่าเขาบอกว่าชายชาตรีที่ไหนเขามีบ้านกันอะไรหนุ่ม
ผม
ชายชาตรีต้องมีบ้านอะไรอย่างนี้
เฮ้ย วีล่า
ใช่ไหม มั้ง
ไม่นะ
โอเคครับต่อไปเราก็เอากล่องคราฟเราออกมาเจิบ
เออ
เราเบื่อกับเตียงกันแล้วเราจะใช้เป็นเตียงสีนี้แทนแล้วกัน
เฮ้ยวีล่าหายแบบต่อหน้าต่อตา
เอาเตียงมาย้อมสี
วีล่าหายไปแล้ว
ชึบโอเค ได้เตียงวางตรง นี้แล้วกัน
เออ
แล้วก็ทำเตาเผา เจิบ เอาเนื้อไปเผา
เอาแล้วไม่มีใครโอ้โหสตันโดนเทพดัน
โอเค ตอนนี้สิ่งที่เราขาดไปนะทุกคนไม่ใช่อะไร
มีแคสอะ
เราไม่มีไม้ เดี๋ยวเราไปตามหาไม้หน่อยแล้วกัน ไม้มันจะอยู่ฝั่งนี้น่าจะมีอยู่มั้ง อันนี้ก็เป็นภูเขาเลยอ่ะอันนี้ก็พระอาทิตย์จะตกแล้ว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือพัมกินนั่นเองนะ ก็สามารถเก็บไปได้นะ
กำลัง
ใช้ขวานในการทุบจะเร็วนะทุกคน แต่ไม่ต้องเอาไปเยอะเปลืองพื้นที่ในตัว อ๋อไม่มี ไม้เลยเหรอ
ต่อหน้าต่อตา
คืนแรกนี่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างปวดหัวนะทุกคนเพราะว่า
อ๋อตาต่อ ต่อหน้าต่อตาแกะ
เวลาในการใช้ชีวิตมันก็น้อยอยู่แล้ว ไหนจะมาเจอกับ ไบโอมที่ไม่มีต้นไม้ไบโอมบ้าอะไรมีต้นไม้ต้นเดียว
คุยภาษาไทย
โอเคเราก็จะขุดถ่านกันไปเยอะๆหน่อยนะทุกคนคือแบบ ไม่รู้ มันมีก็ขุดไปถ้าใครไม่เจอก็เอาไม้ไปเผาอะไรนะแต่ถ้าใครเจอถ่านก็เป็นอะไรที่ดีเนาะ
โอ้แครอท เออวีล่าหาย
เจิบ เจิบเจิบ
วีล่าทำตัวน่ารัก
ผมว่าในคืนนี้เราจะบันเทิงแน่ทุกคนเพราะว่าเราต้องหาต้นไม้ให้ได้นะ คือเดี๋ยวผมจะหาต้นไม้ไปปลูกไว้แถวบ้านนะเพื่อ
นี่
การลืมว่าเฮ้ยเนี่ยบ้านผมอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะหาบ้านไม่เจอคือ ผมจะตั้งขึ้นไปสูงๆแล้วก็แปะต้นไม้ไว้แล้วก็จะได้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยบ้านผมอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างงี้ โอเค เอาขึ้นไม่ได้
ผมคี
เฮ้ยเจอแล้วต้นสปูด
ปอยู่
เอาเป็นต้นสปูดไปก็ได้ทุกคนถึงมันจะตัดยากหน่อยแต่ก็ ช่างหัวมัน
มีดาบไฟไหม
โอเคแล้วก็ได้เป็นต้น spruce มานะทุกคน
ตัง
เตียงผมเป็นอะไรเนี่ย อ๋อฮะ
เก็บตังค์ซื้อรถ
เดี๋ยวนะ อยากได้ sapling อะ
จะได้อะไร
sapling ต้องการ sapling ไปปลูกเพิ่มเติมครับผม ได้ sapling อะ โอเคได้มาอันหนึ่ง
จะไปซ้อนแผนแล้วพี่
อ่าฮะ
ใจ
มีต้นไม้อย่างอื่นไหมผมไม่อยากได้ต้นอันนี้สักเท่าไหร่
เดี๋ยวพี่ทำตัวให้อร่อยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยต้นอะไรต้นโอ๊ก
หนีทำไม
โอเคต้นโอ๊กมันอยู่นี่นี่เอง ต้นโอ๊กมาแอบแล้วทุกคน <laughs> รู้มาแอบอะไรอยู่เนี่ย แต่ทำไม ต้นโอ๊กใบเหมือน ต้นสปรูซจัง โอเคอันนี้เราจะใช้มือหรือใช้อะไรตัดก็ได้ทุกคนมีค่าเท่ากันหรืออยากถ้าอยากได้เป็นใบไม้ก็แนะนำให้ใช้ที่ตัดขนแกะนะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีนะทุกคน
เอาไหนว่าเรา skill
อ๋อฮะ มี sapling เพิ่มเติมไหมโอเคได้ sapling เพิ่มละ
โอ้ย
เจอทานอีกแล้วเป็นอะไรที่ว่า เดือหน้าเดือตาเรามากเลยทุกคน ขอขุดถ่านหน่อยแล้วกันจึ๊บ ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรมา jump scare ข้างหลังนะ
ฝั่งนู้นไม่มีปิด
2,000 years later.
โอเคที่ขุดพังพอดี กลับดีกว่า
เนี่ย
เจิบ
ดักไม่มี
อ่าฮะ ทำ stick มาเพิ่มแล้วก็ทำท็อตเพิ่มแล้วกัน เดี๋ยวนะผมทำได้เยอะกว่านี้นะ เฮ้ย โอเค เอาลวนเลยเนี่ย โอเค
ต้องโซ
กลับกันดีกว่าทุกคน นี่ต้นอะไร ต้น โอ้โห skele 2ตัว อันนี้ double ความอันตราย skele 2ตัวเนี่ย ชึบ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ถ้า skele ยิง skele มันจะเป็นยังไง อย่างนี้นะยิงเราไม่โดนหรอกเพื่อน
ตาม
เจิบ ชึบตรงนั้นแบบไม่โหลดโอ้โหอย่างแรงไปดีกว่า คือสิ่งมีชีวิตพวกนี้เราก็ <laughs> ข้างล่างก็ creeper ข้างบนก็ skele โอ้ยโดน skele แล้วอีก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ก็ creeper โอ้โหนั่นก็ creeper เอาแล้ว โอ้โห creeper 3ตัว ไปดีกว่าจ้าไม่อยู่แล้วจ้า creeper 3ตัวจ้าโอ้โห ตาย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 ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตจังหวะนี้ไปดีกว่าครับผม ไม่อยู่แล้วไม่เจอใครทั้งนั้นเลยโอ้โหแมงมุม อ๋อบ้านผมอยู่ไหนโอ้ creeper อีกแล้ว โอ้ skeleton โอ้ไม่ โอ้อะไรเนี่ย
ที่มันมาเอา
นี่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 
คนเอา
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่หนีสุดชีวิตเลยตอนนี้หนีสุดชีวิตเลยโอ้โหมาอะไรเนี่ย นอน นอนหนีหนีหนีมานอนหนีมานอน แต่ว่าไอ้พวก creeper มันก็ไม่โดนไหม้ไฟเนี่ยส
ของ
ิ
ตี
อ๋อแต่ว่า skeleton ก็ยังดีทุกคน เกือบไม่รอดนะไม่บอกไม่ขอบวกแล้วกัน
มวยจะตีแล้ว
ถ้าบวกไม่น่ารอดนะทุกคนดูเลือดผมเหลือแค่กระติ๊ดหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแมงมุมมันจะยิง แมงมุมจะยิง ล้วนเลยไม่เอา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  แค่นี้เราก็จะตายแล้วเพื่อน เดี๋ยวนะรอ skeleton มันอันนั้นก่อนนะทุกคน เลือดเหลือขีดเลือดเหลือหัวใจครึ่งนะตอนนี้ บอกแล้วชายชาตรีที่ไหนเขามีบ้าน ถ้ามีบ้านแต่แรกก็จบแล้ว อันนี้ขนาดเราไม่ได้บวกนะทุกคนเรายังเกือบตายอะไรเงี้ย ก็แต่ อันนั้นผมอยู่ไหน ผมหาต้น sugar cane ก่อนผมหาที่ไม่เจออะ อ่าฮะ แบบมันไม่โหลดหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวผมคิดเองเนี่ย เจทุบยากระหว่างทางก็ทุบยากไปด้วยนะ จะได้เอาไปปลูกให้เองนะทุกคนเชิบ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  โอเค ก็มีกระดูกนะโอเคเจอ sugar cane ละ ไม่ขอเจอ sugar เขียวแล้วกัน เจอ sugar cane ก็พอนะ โอเคเอาอาหารออกมา กินอาหารให้เรียบร้อยทุกคน โอเค เกือบตาย ดีนะไม่ตายดีนะเรามีแบบ เรามีอันนั้นอยู่อะไรเงี้ย โอเคต่อไปเราก็จะ เอานี้ออกมา เดี๋ยวรอเสียงแมงมุม เราจะทำเป็น เราทำสติ๊กมานะทุกคน เดี๋ยวผมไม่ค่อยเข้าใจ ไอ้อันนี้เลยเนี่ย โอเคต่อไปเราจะทำที่เรียกว่าโฮนะ
ไอ้เหี้ย
เพื่อเอามาปลูก ข้าวนั่นเอง จึบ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  ปลูกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละทุกคนพอแบบ พอได้กินไปก่อน
สู้ชีวิตมากยูต้องสู้ชีวิตมองแล้วมันจะดิ้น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 
โอเค ชิบชิบชิบ ชิบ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  ชิบ
ยืด
เอาฝั่งนี้ด้วยกันนะเดี๋ยวขยาย sugar cane ไว้ละเพราะว่าในอนาคตเราต้องใช้อีกเยอะนะทุกคน โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็เหลืออีกนิดนึงเนาะเหลืออีก3อัน
เออขนาดแข็งแล้วนะ
ฮะ โอเคเรียบร้อยครับผม ต่อไปก็ เอาเตียง
อ่านอะไร
วาง เตียงนอนวาง แล้วก็ทำกล่องเก็บของพอเป็นพิธี ชืบทำเชสมา โอเค เอาของเก็บ
โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำอะไรบางอย่าง <laughs> ทุกคน
โอเครอด
สิ่งที่ ไม่เคยคิดจะทำมาก่อน แต่ว่ามันต้องทำนะ เพราะว่าผมหาบ้านไม่ค่อยจะเจอ
โอ้โห
อ่าฮะ
แปดอะใครได้คะแนนสัมภาษณ์
โอเค สักประมาณ 10 บล็อกแล้วกัน
ใครเด็กผู้ใหญ่บ้านนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อ
ได้
มันหลอนไปหมดแล้วเนี่ย จะอะไรกับเรานักหนา
ผู้ใหญ่บ้านเรียนจำ
มันหลอน มันหลอนนั่นเองนะ แบบ แฝแฝแฝอะไรอยู่ข้างๆหู ตลอดเลย
โอเคสวัสดีบ๊ายบายสวัสดี
ชิป ชิป
โอเค
เอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
<sighs>
ชิป ชิป เฮ้ย ผิด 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 ปึ๊บ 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 เอานี้ต่อทรายเพื่ออะไรใช่ไหม เอาไว้ลงนั่นเองนะ แต่ไม่มีทางลง อ่าฮะ ชิป อันนี้กระดูกสามารถเอามาทำเป็นโบนมิลหรือ ผงวิเศษได้นะ เฮ้ย อ้าว โอ้ ไม่โต ใส่ไปตั้งเยอะไม่โต น่าเศร้า อ่าฮะ เราจะปักท็อตไว้ เอาท็อตโยนทิ้งเฉย ท็อตโยนทิ้งเฉยเลยทุกคน ชิป โอเค สักวันหนึ่งมันก็จะโตนะ แต่ไม่ใช่วันนี้
แกเรียกขาตายอ่ะ
เอากดผิด โอเคครับทุกคนก็สวัสดีแล้วกันเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคน ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย